อีกตั้งสามสิบนาทีกินกาแฟก่อน เข้าหางานเข้างานห้าโมงแลงไงสี่โมงครึ่งกินกาแฟก่อน ถ่ายอันนั้นให้พวกเจ้าเบิ่งมื้อนึงล่ะจ้ะถ่ายอัน อันข้างนอกให้พวกเจ้าเบิ่งมื้อนึงอะล่ะ ข้อยก็ย่างมาจากมื้อนั้นล่ะค่ะย่างที่ข้อยถ่ายคลิปวิดีโอล่ะข้อยก็เข้าร้านมา เข้าร้านมาแต่กี้ยามมื้อเช้า แต่กี้ยามมื้อเช้านี่ ข้อยมาเฮ็ดงานใหม่ข้อย ข้อยทำความสะอาดร้านเด้ค่ะทำความสะอาดร้านยกเก้าอี้ ทั้งข้างบนข้างล่าง ทั้งข้างบนข้างล่าง แล้วก็ บันบันได บันได บันไดลงมานี่บันไดลงมาเป็นห้องกินข้าว เป็นห้องกินข้าว ข้างนอกเปิดประตูออกไปเป็น garden ได้หน้า summer garden บรรยากาศน่าเสียตัวน่าเสียตัวให้เบียร์ <laughs> ให้ไวน์ <laughs> สุดปัตตภีหน้า summer บ่อยากกลับเมืองไทยข่อยเออขออยู่สวีเดนหน้า summer บรรยากาศมันน่าเสียตัวพี่น้อง อากาศดีบรรยากาศดีน่าดื่ม บรรยากาศมันดีมันบ่ได้ร้อนนี่สิล้มสิตายจังซี้บรรยากาศมันดีจ้ะเห็นบ่ตอนนี้มันหน้าหนาวก็ต้องปิดถ้าหน้า summer เนี่ยเปิดออกไปพี่ลูกค้าแล่นจนปวดขาลูกค้าหัวซักหัวความร้ายคักเห็นบ่ยามมื้อเช้าแต่กี้ ถูทำความสะอาดหมด ต้องสะอาด ไม่สะอาดไม่ได้อันนี้ลุงเราเฮ็ดบันไดเป็นพรมสีแดงตัวนี้ เฮ็ดบันไดเป็นพรมสีแดง ลุงเราสุดยอดเรื่องทำความสะอาดเราเปลี่ยนพรมเราเฮ็ดอิหยังเราดีคือหยังนี่ บอสข่อย ลุงข้อยเอิ้นเลาลุง <laughs> ข้างนอกอีกข้างนอกก็ หน้า summer เอาเก้าอี้ออกไปหมด บรรยากาศมันเป็นตานั่งอยู่สวีเดนช่วงหน้า summer มันงามพี่น้องดอกไม้ก็งามเสื้อผ้าก็มีแต่โตงามๆช้อปปิ้งกันสนั่นหวั่นไหว คนที่ฉลาดก็คือข่อย <laughs> เพราะว่าข่อยตัวน้อยข่อยหาซื้อเสื้อผ้าเด็กน้อยใส่ข่อยบ่ใส่เสื้อผ้าผู้เฒ่าข่อยบ่ใส่เสื้อผ้าอะเขาบ่ได้บัดทีนี้ ปีหนึ่งมันสี่ season ฝรั่งมันสิโละๆเสื้อผ้าคนผู้น้อยๆจั่งข่อยเซ็ตข่อย มีแต่โตงามๆของยี่ห้ออยู่ อันนี้หมด กินกาแฟ อีกสามสิบนาทีไง มาเร็ว หน้าหนาวรถเมล์ รถเมล์มันอั่น สี่ สี่สี่สิก่อนสิบห้านาที
ฮะ
คุณแม่ ต่อไปจะท้าพิสูจน์คนนี้เนี่ยเห็นหน้าเห็นหน้าคุณแม่เป้าไหม อ่าต่อไปดู
เดี๋ยวจะสวย
อ่าเดี๋ยวหนูเดี๋ยวลูกจะเอาให้นะเพคะเสด็จแม่มันหมดแล้ว
อ่าใช่ใช่อืม
ต่อไปจะท้าพิสูจน์
จะพิสูจน์ หน้าดำ
เออหน้าดำๆบาดหน้าอุบาทซาดซั่ว
ๆหน้าไม่รี หน้าไม่รีไม่ต้องเอาไว้
เออหน้าอุบาทซาดซั่วให้คุณแม่ ป๊าปากจับจับจับจวบมัน
จักโมงแล้วเนี่ย
อีกสามสิบนาทีคุณแม่หนูมาหนูหนูมาเร็วไม่ใช่มาเร็วรถเมล์มันหน้าหนาวมันก็มาก่อนใช่ไหมล่ะ
เออดีมาก่อน
อืม เออหนูก็มาก่อนไงกินกาแฟสักโบกสองโบกก่อน พ่อใหญ่เราก็มากินอันนี้น้ำ นั่นแหละ อีกสามสิบนาที
จริงๆข้าวมันไก่ไม่รู้เป็นยังไงไปอ้วกเมื่อกี้น่ะ ข้าวมันไก่อ้วกเลย
อีกสามสิบนาที
จ้า
<laughs> อีกสามสิบนาทีนะเพคะ
ไม่รู้ถูก เน่งวางยาหรือเปล่า
ป๊าดบอดทำครัวใหม่บอกเจ้านายทำครัวใหม่เลยทำไมแจ้งสว่างจังเลย
วันพฤหัสแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะพี่คะ <laughs> พี่แมวให้ติ๊บ
มาได้เลย
<laughs> ดีนะเขาไม่ให้ตืบ <laughs> ให้ทั้งติ๊บให้ทั้งตืบอะค่ะ ของงานก็ได้จ้า จุบจุบจับจับจุบจวบ ติ๊บ
มาเอาอะไรลืม